มหาจุฬาชื่อนี้ที่เขาเล่าขานชี้แนะแนวทางแสงสว่างทางปัญญา เกียรติยศเลื่องลือชื่อเสียงก้องฟ้า สูงล้ำนำหน้านามว่ามจร
วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย แหล่งเรียนรู้ พระเณรมุ่ง สู่การเรียนเป็นศักดิ์ศรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล และถวายน้ำปานะ แก่พระนิสิตปริญญาตรี ปริญญาโท จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รูป โครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานนิสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวิทยาลัยสงฆ์เชียงราย ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พุทธมณฑลสมโภช เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเมืองเชียงราย ตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย โดยมีรายละเอียดดังนี้เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าจำนวน ห้าพัน บาท เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เจ้าภาพถวายน้ำปานะจำนวน สามพัน บาท หรือบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี ห้า สาม เก้า ศูนย์ หก เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ชื่อบัญชี พระพุทธิยานมุนี ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด เจ็ด หก สาม ห้า ศูนย์ พระครูสังฆรักษ์เรวัตเรวโต ผู้อำนวยการสำนักงานวิชาการ และ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า สาม เก้า ห้า เก้า ห้า นายทศพรเจ้าหน้าที่การเงิน
ดอยตุงพีสืบสานงามระบือ นิสิตสร้างครูบาเสริมเพิ่มเติมเรียนรู้ สมความภาคภูมิในแดนดิน ถิ่นล้านนา